สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงความรักระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า ธันวาคมนะครับ ของชาวราศีกรกฎ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่วันที่ สิบสี่ กรกฎาคม ถึง สิบหก สิงหาคม ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีหรือลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขอให้อ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงความรักโดยรวมของชาวราศีกรกฎทั้งหมด ก็จะมีบางท่านที่ตรง บางท่านที่มีการคลาดเคลื่อน หรือในบางท่านบางกรณีเนี่ยดวงคุณกับคนรักจะมีการสลับการกระทำกันหรือเรียกว่าตรงกันข้ามกันนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันเนาะชาวราศีกรกฎว่าในอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างเนาะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณเจอความรักที่ค่อนข้างเจ็บช้ำความรักที่มันค่อนข้างลวงหลอกมากๆเลยมันทำให้คุณรู้สึกมีค่อนข้างมีความโกรธมีความแค้นมีความไม่พึงพอใจกับเขามากๆนะครับแต่เพียงแต่ว่าเขาเองก็ไม่ได้สนใจอะไรคุณเลยไปสนใจแต่เรื่องของตัวเอง นะครับแล้วก็พอถึงจุดหนึ่งคุณก็เริ่มไม่เอาเขาแล้วเออในเมื่อเธอ ไม่มาสนใจไม่มาอะไรเลยทำแบบนี้แล้วยังทำ ไม่สนใจอีกคุณก็เลยตัดเขาทิ้งชับพอคุณตัดทิ้งปั๊บ เขาใจเอ่อพอคุณตัดเขาทิ้งไปคุณรู้สึกมีความสบายใจบางท่านบางคนไปเจอเรื่องงานเรื่องเงินบางท่านบางคนไปเจอเจอคนใหม่ๆมันทำให้คุณรู้สึกมีความสุขดีแล้วก็ช่วงปัจจุบันล่ะเนาะ สามสิบพฤศจิกายนช่วงปัจจุบันเป็นยังไงบ้าง ช่วงปัจจุบันเนี่ยคุณเองก็เดินหน้าไปเรื่อยๆแหละแต่เพียงแต่ว่าในบางครั้งบางคราเนี่ยเขาเองจะพยายามมาข้องเกี่ยวกับคุณอยู่นะครับคุณเองก็รู้สึกพยายามไม่อยากไปยุ่งของเขาเพราะคุณกลัวเหมือนกันคุณค่อนข้างกลัวใจว่าจะเผลออ่อนใจอ่อนให้เขาอีกครั้งหนึ่งนะครับนะ แต่คุณรู้ดีว่าถ้าใจอ่อนไปมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นเขาเองก็เป็นเหมือนเดิมอยู่ฉะนั้นคุณเองก็ไม่ค่อยอยากยุ่งแต่ไม่อยากยุ่งยังไงก็ยังตามตามดูข่าวข่าวเขาอยู่ด้วยเหมือนกันว่าเขาทำอะไรเป็นอะไรอยู่นะข่าวข่าวเขายังไม่ถึงหูคุณอยู่อ่ะต้องพูดอย่างนั้นเนาะ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะครับ มาดูกันเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะครับ คือคุณเองก็ไม่ค่อยอยากวุ่นไปยุ่งวุ่นวายอะไร แต่ก็บางครั้งก็อดไม่ได้ที่จะที่จะฟังฟังข่าวข่าว ที่เกี่ยวข้องกับเขานะครับเพราะคุณก็แต่คุณเนี่ยคือมันเหมือนมีความทรงจำมี story กับคนนี้อยู่ มันทำให้บางครั้งบางครั้งคุณก็ยังต้องฟังอยู่เนาะหรือยังสนใจข่าวคราวเขาอยู่ แต่พอฟังข่าวคราวอะไรเนี่ย มันก็มีแต่เรื่องที่เขาไปมีคนนู้นมีคนนี้ทำไปนู่นทำนี่มีข่าวคราวที่ไม่ดีมาตลอดเวลามันทำให้คุณตอกย้ำไปว่าเออ กลับไปมันก็คงไม่มีอะไรดีขึ้นอ่ะฉันอยากกลับไปเลยดีกว่า แล้วเขาล่ะเขาคิดยังไงต่อตัวคุณเนาะ เขาเองอ่ะก็ยังอยากได้การพูดคุยกับคุณอยู่ ยังอยากให้เออคุณอีกใจอีกใจหนึ่งอ่ะเขายังอยากให้คุณกับเขากลับมาดีกันแต่อีกใจหนึ่งเขายอมรับเหมือนกันนะว่ามันคงจะเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะเขาเขารู้สึกว่ามันยากเหลือเกิน ที่จะให้คุณทำให้คุณใจอ่อนหรือคุณทำให้คุณยกโทษให้เขาฉะนั้นเขาเขาเขาก็เลยรู้สึกว่าเออไม่อยากพยายามแล้ว ไอ้ความสัมพันธ์นี้ถ้ามันยากมากก็ไม่อยากพยายามแล้วในเมื่อคุณเป็นเหมือนเดิมไม่ได้ คุณเป็นคนที่รักเขาทุ่มเทเขาเหมือนเดิมไม่ได้เขาก็ไม่อยากพยายามอะไรทั้งสิ้นแล้วด้วยเหมือนกันนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูเนาะว่าในอนาคตจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ มาดูกันเนาะไพ่แบ่งเป็นสองชุดนะจ๊ะชุดด้านบนเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่หนึ่งถึงเจ็ด ธันวาคมส่วนไพ่ชุดด้านล่างเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่แปดถึงสิบห้าธันวาคมนะครับ โดยปกติเหตุการณ์จะเกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่แบ่งไว้ให้เนาะแต่จะมีชาวราศีกรกฎบางท่านส่วนน้อยเนี่ยที่มีการคลาดเคลื่อนของช่วงเวลาบ้างนะครับมาดูหนึ่งถึงเจ็ดธันวาคมเหมือนเนาะช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ยหนึ่งถึงเจ็ดธันวาคมช่วงนี้ชาวกรกฎก็รู้สึก happy ดีเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องคนใหม่ๆรู้สึก happy ดีร่างไปได้ดีด้วยซ้ำนะครับรู้สึกว่ามีเรื่องต้องจัดการเยอะแยะเรื่องนู้นเรื่องนี้เยอะแยะไปหมดเลยกลับกันเขาเป็นยังไงเขาค่อนข้าง เออค่อนข้างมีเรื่องต้องคิดมีเรื่องที่ต้องจัดการเยอะแยะด้วยเหมือนกันแต่เขาค่อนข้างเป็นทางแนวเศร้าๆมีความเครียดมีความกดดันเข้ามาแล้วก็ ในขณะเดียวกันเขาเองก็ยังแอบตามดูเอ่อตามดูข่าวคราวคุณอยู่ด้วยเหมือนกันแต่เพียงแต่ว่าเขาก็รู้สึกว่าเออช่วงนี้เขามีเรื่องต้องจัดการเยอะแยะฉะนั้นถ้าถ้าไม่สนใจคุณตามตามข่าวคราวคุณเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยเขาคงไม่สามารถทำได้เท่าไหร่นะครับนะได้แต่ตามดูคุณอยู่ห่างๆแล้วก็มองคุณดูมีความสุขดี แล้วก็ระหว่างวันที่ แปดถึงสิบห้า ธันวาคมล่ะช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเนาะ แปดถึงสิบห้า ธันวาคมที่ช่วงนี้เขามีเรื่องค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับเดี๋ยวคุณเองก็จะได้ยินข่าวคราวที่เขามีปัญหามีเรื่องนู้นเรื่องนี้เยอะแยะไปหมดเลยเข้ามาเหมือนกัน คุณก็มีความเป็นห่วงแหละห่วงมีความมีความเป็นห่วงอยู่ห่างๆแล้วก็มีความรู้สึกสงสารเขาด้วยแต่คุณก็ไม่อยากไม่อยากทำอะไรนะ คือเป็นห่วงมีความสงสาร แต่ก็ไม่ใช่อยากไปให้กำลังใจไม่อยากไปยุ่งวุ่นวายอะไร คุณได้แต่รู้สึกอยู่ในใจแค่นั้นเอง เพราะคุณรู้สึกว่า อืมที่ที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยก็เขาทำตัวเองนี่นะไม่ไม่ใคร <laughs> เขาทำตัวเองก็ต้องแก้ปัญหาเองนะ แต่ว่าความห่วงใยความปรารถนาดีในใจลึกๆคุณคุณเองก็ยังมีอยู่นะครับนะ แต่ช่วงนี้เขาเองก็ขึ้นขึ้นลงๆนะในเรื่องเอ่อสถานการณ์ชีวิตทั่วๆไปนะครับนะ ก็จบการดูดวงความรักของชาวราศีกรกฎไว้แค่นี้นะครับ ชาวราศีกรกฎท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะครับ จะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้เนาะคลิปนี้ลาไปก่อนจ้า